สบายดีจ้า สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ ในสวนดอกไม้ของเจอำมาลาเนาะ ปาดงามกระโดดสมเพิ่นอันนั้นอยู่ เสียงมันก็เสียนั่นแน่เด้อพี่น้องเป็นหวัด เป็นหวัดเท่าใดแฮงก็มากินน้ำปั่นบัดนี้ ตื่มเข้าไป เอาอัน นี่เนาะ มาแย่แมงสร้าง สาววันถามว่าอยากอยู่บ่แมงสร้างว่าซั่นเพิ่นแย่มื้อวานนี้ได้หลายหลาย ปีนี้เรายังบ่ทันได้กินจักเทื่อพี่น้อง เพราะว่าอยู่บ้านห้วยม่วงน่ะบ่ฮู้สิไปแย่ทางใด
แต่ว่านี่นะคนแย่ไปเมื่อวานอีแม่แย่ก่อนหมู่มื้อเช้านี่แม่เฒ่าแต่แล้วก็สะวอน
อืม
เบิ่งแน่เบิ่งเบิ่งในเครือหมักบวบนี่ปี๊ด
ปี๊ดนี่แย่ในเครือหมากบวบอื้อนี่อยู่
เอามามาตก
พี่น้องอุ้ยกล่องคือมืดแท้ นี่ทุกคนเห็นบ่ อันนี้คือแมลงสร้างป๊าดโถ อยู่ในยอดหมากบวบเอากี้ นี่เห็นบ่ทุกคนปี๊ดอยู่ในยอดหมากบวบคักหมากบวบแน่ ป๊าดโถเนาะ
พี่มันลามมาเบิดสึกปี๊ดแล้วอีแม่อย่ามันลงอะไรชั่ว
ใส่
พี่พี่ อย่ามา ยกยกขึ้นยกขึ้น
อือ อือ
ยกขึ้นผู้
มันสิไปแล้วมันเตรียมสิไปแล้ว
เดี๋ยวจะเอาน้ำมาตบ
เห็นบ่พี่น้อง <laughs> สะอ่อนเด้ อันนี้คือแมลงสร้างนี่ มันเตรียมไปแล้ววัน อยู่ในยอดหมากบวบ
มึงเอาน้ำมันไง
ผู้ ว้าโถลามไป อือแถวไม้ แถวไม้ข้างนี่เนาะ
เออแย่แม่อันนี้เด้อ
เดี๋ยวเบิ่งสาววันสิแย่พี่น้องมันบ่อยากลง
ใส่หัวเลย
โอ้ยยอดหมากบวบก็ฮักอย่าเฮ็ดแฮงเลยติ <laughs>
ไปแย่มาทางคุณ
พี่มันตกมาทางพี่ อืม
หวังว่าจะเข้า
มันอันนั่นเนาะ มันก็เขาอยู่
กลางเว้นนะมันอยากบิน
มันต้องแย่ยามมื้อเช้า เด้มันก็เขาอยู่ นี่ล่ะพี่น้อง
เบิ่งมึงมึงใช่ไหม
คันดอกหมากบวบ เออบ่แม่นคันดอกหมากม่วงผู้ใดเป็นยามนี้น่ะเนาะ บ่หวังสิได้กินหมาก
อุ้ยมึงเอามือเศร้าเร็ว
ฮะ
มือเศร้าใส่เร็ว
โอเค โอเคโอเค
เร็วเร็วเร็ว
<laughs> ว้าว
อืมแล้วก็มาบวบลงน้ำกันมัน
<laughs> ป้า ว้าวอุ้ยคักกระดอ
ค่ะคือต้องที่มันไป
<laughs>
เวลาไป
นำไปอุ้ยมันกำลังยับมาทางนี้นะนี่มันก็มีอยู่ว่าพี่พี่แถวนี้ก็มีได้
เห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวนะ
มันหักใบมันยังลายมันบ่เห็นดิอุ้ยเธอต่อลงทางลุ่ม
มันของมันของ
เธอต้องตรงทางลุ่ม
โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนกันเนี่ยเดี๋ยวสุดปวด
<laughs> โอเคนี่นี่จวดลงทางลุ่มโอเคโอเคเออจังสั่นละ
บิดไว้เวลา
<laughs>
ไม่แห้งแล้วค่ะ
นี่นี่ส่วนเข้ามานี่ โอเคเออ นั่นเห็นบ่ทุกคน มันลักลี่เบิ่งไว้นี่
เอาไปดิ ไปเลย
ว้าวได้หลายเติบ นี่
ไปไป
ก็ได้อยู่
ไปใช่นะมันบินแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะ โอ้
<laughs>
my god
นี่นี่นี่ว้าว
นี่นี่เหมือนนี้มันบินไปเลยเฮ้ย
บ่ทันได้กินจ้าเผื่อมันไข่เนี่ย
ช่วงนี้น่าจะกำลังไข่และเริ่มแล้วเด้อ
อืม
เช้าลงคนคนเร็วคนเร็วมันขึ้นแล้วมันขึ้นแล้ว
นี่ทุกคน นี่คือแมลงสาบเนาะ ขัวกินได้อย่างเดียวมันเฮ็ดอย่างอื่นได้อยู่
ถอดมา
ทอด
ทอดห้อยโดนดิบขนาดจะแซ่บนะ
<laughs> ลองเบิ่งปะ
มันก็แบบจุดจี้ค่ะแหละอันนี้ค่ะเนาะหลายคนก็มีแต่ถามว่ารสชาติมันเป็นจังไดเอาแย่อีกว่าที่สอง
โอเค
เดี๋ยวสิพาแย่ในกกบกเมื่อวานในนี่หาหลายหลาย แต่ว่ายังว่าแหละมื้อเช้านี่เขาก็เอาไปแล้วสองกระถาง มีใหญ่เฮือนไก่นี่
ใบแท้นะใบบกเนี่ยยังบ่ทันได้โป่งซ้ำเนาะ มันน่ะมาจับขาแล้ว
ทั้งลุ่มทั้งลุ่มผู้ทั้งลุ่มพี่มึงต้องสอดทั้งลุ่มคือแย่แย่นั่นแหละ
มันใส่ไปเลย
พี่งานนี้ในงานนี้โอ้นั่นเลยนั่นเลยเยี่ยมเยี่ยมอู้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 
อู้อู้อู้จะกินหรือบ่
ขอมันมันนั่นนั่นนะ หลาย เมื่อวานนี่จนบ่เห็นง่ามันเหร มื้อนี้ยังว่ามันมาจับใบหมักบัวมาเฮ็ดให้มันโผล่
เมื่อวานเนี่ยเอามือแรกบ่
อืม
นี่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 
ขนาดต้นนะแก่ๆมันยังไปเออ บ่มีบ่อนกิน บางคนก็ว่ามันน่ากลัว
โอ้ย
<laughs> มันหลายโพดหั่นเด้
อืม
ผู้ทางเทิงปู้อย่าคือผึ่งนี่
มันโก่อันนี้นะ ผูบ่ทันเอาเขาสับไปแล้ว
ยามมื้อแลงมันอยากโผล่
หัวพอแล้ว
ลงมาหมกบัวเบิด มันเห็นไหมเนี่ยกล้องฉันเนี่ย หากินง่ายๆได้หาเลาะตามข้างหมักบวบ <laughs> มันมาหุ่มหมักบวบเบิ่งแน่เดี๋ยวต่อไปก็บ่อันนั้นแล้วนะ
หมักบวบนี่สิเบิด
อืมใบมันน่ะบ่ยังละ งวงดอกมันกัดกินเบิด ปะ ผู้ใดเลาะไปเบิ่งทางบอนมันขี้อันหลายๆจักหน่อย มื้อเช้านี่ป้อโถอย่าให้เห็นไม่เท่าแต่ก็มาเอาเป็นทาง
เราแหย่ไปขาย
นั่นแหละนั่น
หา
มันบินนะบึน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  ออกไปเขาไปเข้าเครื่องปลูกเนาะ
ป้าโถมันมาแต่ใส่กระเดียดกระโดดเนาะ
อืม
นี่อยู่ในสวนใหม่
ปาดโถ บ่อยากลง
หลายเติบ
ใช่นี่ไข่กว่าสวิงอีกเลยสมเจ้า
เออมันบ่ออก
ใช่อันนั้นนะมันโวอันนั้นใช่ ใช่สวิงนะมันรอดก็มันไต่ได้มันเกาะได้
อืมมัน
อย่าว่าแต่เครื่องหมกบวบเบากี้เถอะ ของแม่ซ่อนก็คือกันปุ๊บป้อชูนมันก็บินไปเบิดตัว
พี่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 
มันทำลายพืชผักอะไรมันบ่ได้ตอดบ่ได้หยังดอกพี่น้องหังมันกัดอันผัก มุตีดอกอันน่ะเหียนบ่เห็นบ่นี่ พี่พี่ง่าพี่
มันจะเอาแน่เลยนะ
บุงตีมันซ้ำหนึ่งบ่คันบ่มาตรงทางพี่
มันบ่
ระวังถึกมัน
จับไข่
มึงอยู่อย่าอยู่ไป เบิดนะข้างมาบวบอีแม่ไป ไอ้ตุน บาทที่สอง กินหอยสามมื้อสันว่านาแย่แบบนี้ เอิ้นและดันมันออกมาตลอดแบบนี้ ว้าวชูน อีโป้มึง เจ้ากันบ่เห็นบ่จักว่าวังกี่นี่นี่นี่
โอ้ย เห็น
จากเล็กกูจะกูถ่ายแบบใด
ศูนย์จุดหาอยู่ <laughs> อุบัติเหตุ
อู้ อหย่างวะให้หาดีๆบ่มัก
โอ้ย
มักเก็บอ่ะ
มันสิบ่ฮัดวะ
ล้างดีๆมันบ่หัดดอกเก็บเอาเบิดติ
โอ้ย บาทสุดท้าย
เอาเก็บ ไม่มักดี
มันจากแล้ว
อันน่ะซน อันน่ะซน
ถูกว่า
มาเดี๋ยวจะไปใส่เอา หมูบักกะตุนค่ะ จะเป็นหมูมาที่ทำ เอาเท่ๆนะนะ ระวังขวมอีกบัดนี้เบิด มือขางหนึ่งจับกระทังไว้ที่เลย
อยากอยู่ใจมัน
ดันขึ้นมาเรื่อยๆ ได้ลายแห้งบ่ สมพ่อเบิดเลย
ฮะ
แมนมาเอามันเด เทลง
เอาบางคำนี้ทำ
เอามาเสิร์ฟ ได้เป็นทางผู้อะ ดันออกมาอีกกดมันนะเออดันออกมา มือทางหลังนะ
กระโดดออกเบิด
สบายดีอันนี้หมูหมาจ้าอันนี้หมาจ้าสบายดีจ้า อ้าวไม่สบายหรอ น้อง
เอ้า สบายดี
อืม
เด้ได้หลายเติบ
ตุนเดสบายดี
ถวยบักง่าย
คอยดื้อคอยแช่ง ใส่ใส่น้ำเดี๋ยวไปเอาน้ำนี่ใส่
นี่ ถวยบักใหญ่
ตอนนี้สองบาทเอง กินสามมื้อ
นั่งบ่มีเวียกนอนแกกิน
โอ้
กินแล้วแล้วกาสิตายได้เจ็บท้อง แม่งไอ้น่ะกินหลายก็บ่ดีเด้อทุกคนมันเจ็บท้อง เจ็บท้องแบบเข้าห้องน้ำนะ
มันกินใบไม้ ต้องขังให้มันได้คืนหนึ่งก่อนมันยังบ่เจ็บอีแมว
บางครั้งมันก็ต้องแย่บ่ใส่น้ำ ไหนจักนาทีมันจบอยู่คิดว่า นี่ทุกคนก็ได้หลายเติบอยู่นะเพราะว่าเขาแย่สองบาท นี่ถ้ายามถามมายามมื้อเช้านะเนาะแต่เช้าๆตะเวนอัน บ่ทันขึ้นแฮงนะ มันสิได้หลายเพราะว่ามันบ่ค่อยบินเด้ทุกคน ยามนี้นะมัน ปีกมันกล้าเนาะ นี่ เอาเมื่อขัวกินนัวๆ โอเคจ้าพอแล้วส่ำนี้เมื่อไว้ให้ผู้อื่นกินนำแน่ นี่เห็นบ่ทุกคน แม่นแท้เฮาหากะแย่ไปวังกี้นี่แต่ว่ามันขึ้นไปจับอีกแล้ว มันก็วนไปเวียนมาอยู่แถวนี้เนาะ โอ้ มื้ออื่นเช้านี่มันสิกำๆอีกได้นี่นะ
มันเราบ่ได้เสีย
โอเคจ้าทุกคนเมื่อก่อนวันนี้ค่ำแล้ว
โบ
ขอบใจเบิร์ดสู่ขู่ทุกคนที่ติดตามแล้วก็ฝากติดตามฝากเบิ่งโฆษณาให้ในเด้อเนาะ
มาติบัต
พอกันคลิปหน้าไปแล้วสบายดีจ้า
สบายด
สีบายดี
เสียงก็คือสิเป็นหวัดนี่ตอนนี้เนาะมื้อแรกสิฟาดยาลงไปจักสองเม็ด